สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการหารายได้จากแอพพลิเคชัน YouTube กันนะคะ ก่อนอื่นจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน YouTube จาก App Store และ Play Store โดยการพิมพ์ค้นหาคำว่า YouTube และกดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดเข้าแอป YouTube และกดไปที่โปรไฟล์ จากนั้นลงชื่อเข้าใช้ โดยการกดที่เพิ่มบัญชี หรือถ้ามีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เมื่อกดเพิ่มบัญชีแล้วจะมีที่ให้กรอกอีเมล ให้เรากรอกอีเมลของเรา และป้อนรหัสผ่านของเราค่ะ เท่านี้เราก็จะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วค่ะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ให้มีความน่าสนใจ ก็กดไปที่โปรไฟล์ และตั้งชื่อช่อง YouTube ให้เป็นตัวของตัวเองและมีเอกลักษณ์ค่ะ YouTube จะจ่ายค่าตอบแทนยังไง รายได้ส่วนใหญ่นะคะมาจากการโฆษณา
ขอบคุณ เด็กชายบุญเหลือพายเรือมาซื้อน้ำมันตะเกียง เฮียเลี้ยงไว้ผมเอลวิสและฮิตรถมอเตอร์ไซค์เสมียนสมานทำงานอยู่ข้างเฉลิมไทย รถของนายดำ
รายได้จากสปอนเซอร์ หรือผู้ว่าจ้างในการโปรโมทสินค้า รายได้จากจำนวนคนดู ยอดวิว จำนวนคลิกโฆษณา คุณภาพของโฆษณา และความยาวของวิดีโอค่ะ เกณฑ์ในการจ่ายค่าตอบแทนนะคะ ต้องมี Subscriber ถึง หนึ่งพัน ขึ้นไป มียอดคนดู สี่พัน ชั่วโมงตลอด สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ต้องมีการคลิกยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขในการรับชม มีบัญชีที่ได้รับการตรวจสอบและอนุมัติคอนเทนต์ทุกครั้ง YouTube นะคะไม่ได้จ่ายเงินให้ตามยอดวิว แต่ว่าจ่ายเงินให้ตามจำนวนโฆษณาที่แสดงบนคลิปวิดีโอ แบ่งรายได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากโฆษณาที่ผู้ลงโฆษณาจ่ายมาให้กับนักพัฒนาคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ จากข้อมูลของครีเอเตอร์ในหลายประเทศบอกเอาไว้ว่า ถ้าเราคำนวณแค่รายได้ต่อคนดู จะสร้างรายได้เฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งวิว อย่างเช่น ทุก หนึ่งพัน คนดูเนี่ยนะคะ จะสร้างรายได้จากคนที่ดูโฆษณาบน YouTube ประมาณ สิบแปด ดอลลาร์ และรายได้จากคนที่ดูคอนเทนต์ของเราประมาณ สามถึงห้า ดอลลาร์นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะขอยกตัวอย่างยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย นั่นก็คือคุณเก๋ไก๋สไลเดอร์ คุณเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ เริ่มทำยูทูบเบอร์ในช่วงที่ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง โดยการ cover เพลงลงใน YouTube
ไม่ได้ฝันมันก็คงเบื่อจะตาย แค่ได้ฝันก็พอก็ไม่ได้ขอตังค์ใคร ถ้าฉันคิดจะรักก็ไม่ได้หนักใจใคร
ต่อมานะคะเริ่มมีชื่อเสียงจากคลิปปลดหนี้ให้คุณแม่ โดยส่วนใหญ่แล้วคลิปของคุณเก๋ไก๋นะคะ จะเป็นแนวสร้างความบันเทิง ทำให้สามารถเจาะกลุ่มตลาดเด็กและวัยรุ่นได้จนปัจจุบันมียอดผู้ติดตาม สิบหกจุดห้า ล้านคนแล้วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือการหารายได้จากการสร้างช่อง YouTube และตัวอย่างยูทูบเบอร์ทุกท่านสามารถนำไปทำตามได้ และไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ